มื้อใดสิรวยพี่น้อง เอ้า ตอนนี้บ่าวบอยยังไม่รวยเหรอ ก็ยังทำมาหากินคือเก่าพี่น้องเอ้ย สุขสำบายดียามเช้าๆ 8 โมง 37 นาที 38 8 โมง 38 นาที ตอนนี้บ่าวบอยยังไม่รวยเหรอ บ่ ยังบ่ได้รวยเด้อ สิบอก ถ้าเฮารวยเดี๋ยวเฮาสิฮู้โตเฮาเองดอก <laughs> แม่นบ่ ถ้าเฮารวยเฮาสิฮู้ตัวเฮาเองว่า เออ เฮารวยอยู่ ซี้นะ ก็ยังทำมาหากินเรื่อยๆ พี่น้อง ล่าสุดก็ค้าขายนี่แหละ ค้าขายก็จักโตใดดอก ยุบออกยุบเข้า บ่าวบอยต้องทำบัญชีนะลูก เพราะฉะนั้นแล้วจะไม่รู้ <coughs> มี FC เพิ่นมาคอมเมนต์บอกทางเมืองนอกนะ บ่าวบอย เอาเครื่องปรุงน่ะมาต้มใส่ อิหยังเกาะ ซอสซีอิ๊ว ซอสภูเขาทอง แล้วก็น้ำปลา น้ำตาล แป้งนัว มาต้ม มาค้างไฟไว้ แล้วก็คนๆ ให้มันเข้ากัน เวลาลูกค้ามาสั่งจั่งซี้ ก็ตักแค่จองเดียวเพิ่นว่า ก็ปรุงแล้วมันก็แซ่บ เพราะมันปรุงใส่กันแล้วเด้ ขอบใจหลายๆ ที่แนะนำ ขอบใจเบิดทุกผู้ทุกคน ผู้ใหญ่ใจดี FC ทุกท่าน ผู้ที่มีอุปการะคุณทุกคนทุกท่าน บ่ว่าสิเป็นป้าลุง พี่ๆ ทุกคนที่สนับสนุนบ้านสีเขียว ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ จนมีรถใหญ่ขับเนาะ และยังอีก คืออย่างที่เฮาเว้าแล้ว ยังบ่ทันรวยพี่น้องเอ๋ย ยัง ยัง อิหยังวะ
ไม่รวยก็ขอให้มีกิน
โอ้ย เบิ่งดูปลาน่ะ บ่ได้ใหญ่ เฮ็ดหยังกินเกาะ
แกงเขียดพี่น้อง สบายดี
แล้วเราไปจัดของเด้อค่ะ มีผู้ใหญ่ใจดีซื้อของให้ไผอีกแล้วมื้อนี้นะ บ่ได้ขายให้คนทั่วไป ก็ขายให้ผู้ใหญ่ใจดีนี่แหละ เออ บ่าวบอยอย่าไปสนใจว่าซั่น เห็นบ่ฮ้านบ่าวเตียงน่ะ เขาเจ้าว่า มีแต่ซื้อ ผู้ใหญ่ใจดีซื้อ แล้วก็ขนเอาเต็มรถเต็มรถ จากฮ้านน่ะ มีแต่รวยกับรวยว่าซั่น เฮาน่ะยังบ่ทันมีแบบว่ามาขนเต็มรถจักเทื่อดอก
2,500 บางทีก็ 500 บางทีก็ 1,100 เนาะ เรายังบ่เต็มรถ
3,000 สูงสุดก็คือมื้อวานนี่แหละ
สูงสุดก็ 3,000
กับผู้ใหญ่ใจดีท่านใดอยากร่วมทำบุญ บุญแจกข้าวพ่อบ่าวขวัญนี่เด้พี่น้อง ก็ยินดีเด้อ อยากอุดหนุนของในร้านก็ ตอนนี้ก็เครื่องปรุงก็ใกล้ๆ สิพอแล้วแหละเนาะ บุญบุญนี่ผู้ใดทำก็ผู้นั้นได้เด้อ บอกไว้ก่อน จั่งว่าคนที่เขาเจ้าแบบสนับสนุนมาหรือว่าซัพพอร์ตช่วยเหลือทำบุญมานะ ชีวิตเขาเจ้าก็มีแต่ความสุขความเจริญ ลูกค้าก็ได้แต่แนม บ่กล้าเข้ามาบ่ เข้ามาแหน่ก็ได้เด้อ ตอนนี้เราก็อยากจุกๆ แหน่พี่น้องเอ้ย สัตว์จาง ตอนแรกวางแผนการไว้ว่าสิไปเที่ยวเนาะ ธาตุพนม สุดท้ายก็งมอยู่แถวนี้แหละ เมื่อย บ่เฮ็ดก็บ่เฮ็ด คันบ่เฮ็ดก็มันก็ว่างเกิน บ่มีเวียกเป็นของเจ้าของ แล้วก็บ่มีแนวเฮ็ด เดี๋ยวเขาสิหาว่าขี้คร้านอีก ก็เลยเฮ็ดร้านขายของ ไปขนของมาขาย กำไรเล็กๆ น้อยๆ กำไรน่ะได้บ่หลายดอก พี่น้องป้องปาย FC ทุกท่าน หลายคนที่ติดตาม แล้วก็หลายคนที่เคยมีประสบการณ์ แล้วก็หลายคนที่เคยขายของ ก็น่าสิฮู้ดีเนาะ ว่าการที่ขายของแบบนี้นะ กำไรมันน่ะเป็นแนวใดหั้นเดะ ก็ล่าสุดเราก็มาขายเพิ่มเนาะ ขายกับข้าว พวกลาบ พวกก้อย แล้วก็มื้อนี้บ่ได้โพสต์เฟซบ่
ยัง
อ้าว ตื่นเช้ามาก็โพสต์ตั้งแต่ 7 โมงพู้น
9 โมง
เปิดร้านคือเก่าเด้อลูกค้า อาหารตามสั่ง ลาบ ก้อย สั่งเข้ามาได้ อยู่ไทยฮับโอน อยู่ไทยนะ ฮับโอน แมงสร้างในกกม่วงอยู่เฮือนหั้นนะ
เต็ม
นี่ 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 มันมาจากไสนี่ กำลังเต็มเลย กรมอุตุนิยมวิทยารายงานว่า วันที่ 23 ถึง 25 ระวังฝนฟ้าคะนองกระจาย สงสัยฝนสิฮำบุญบ้านโพนอีกอยู่ปีนี้นะ เบิ่งสภาพแล้ว แต่ย้านแต่พายุหั้นแหละพี่น้องเอ้ย พายุฤดูร้อนน่ะย้านแต่ลม คือปีที่แล้วนี่ เป็นตาหน่าย วุ่นวุ่นมาจนบ่เห็นทีบ เวลาลมมาน่ะปิดโลดเด้อนี่ประตูนี่เด้อ ตัวนี้นะปิดลงโลด แกงเขียดแล้วแหละ
เรียบร้อย
ไปจัดของค่ะ <coughs> ร้อยมึงบ่ไปบุญบ่ บอกแม่มึงเด้อ บุญบ้านโพนเด้อมื้อนี้นะ รถมันก็มี สั่งแล้วมันสั่ว รถมีก็บ่ขับ
นี่เอาไปกิน
บ่เอาแล้วแบบนี้นะ
ซื้อ ลูกเอ้ยซื้อ บ่ให้น้อง
มันใส่ได้บ่หลาย
มีอุ่นเขา
ไปไป
เอาเลย
เบิ่งแน่ ถูแน่
ย่าก่อน ย่าก่อน สิเอา ย่าก่อน ถูก่อน
ถู
เออ
บ่มีถู เบิ่งมะกอกสิลงหัวมันนี่ โอ้ย
ขนม
ผู้ใดได้ข้าวปุ้นมาใส่อีก เชื่อ อิหยังแน่ แล้วบอกให้เอาหยังในผู้ใหญ่ใจดีนะ
แล้วบ่ทันได้เสร็จสั่ง
ฮะ
แล้วบ่ทันตอบสั่ง
เอา
ใส่ให้เงินแกนต้น
ใช่ว่ามันใส่ซองมาเลย
มันไปแลกมาซะบ่
เอาแลกเลยได้เงินเหมือนกัน แล้วหอยมีที่ด้านมาสวยแม่คง
กับพุ้ยเขาเจ้าขายบ่นั่นน่ะ โอ๊ย มันน้อยอันนี้นะ แกงเขียด คิดฮอดอีแม่เด้ คิดฮอดคุณแม่เด้ เห็นแกงเขียดแล้วคิดฮอดอีแม่ อาหารเฮาก็ขายบ่ได้ดีปานใดดอกพี่น้องเอ้ย ก็มื้อละกล่องสองกล่องบ่
เมื่อวานอะไร 10 กล่อง
<coughs> เอ้า ได้ 10 กล่องถึงเมื่อวานนี่นะ มื้อวานนี่ก็ถือว่าได้ขายดีอีหลีหลอพี่น้องเอ้ย ส่วนมากสิเป็นผู้ใหญ่ใจดีซื้อซอย ขอบพระคุณหลายๆ มื้อหน้าซื้อซอยอีกเด้อ อยากให้ผู้ใดกิน จัดมา พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
แล้วกูว่า
เพิ่นโอนมาแล้ว แต่ว่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นโอนมาแล้ว แต่ว่าเพิ่นยังบ่ได้ระบุมาว่าให้เอาหยังแหน่